เกาะกูดของไทยเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลจริงหรือ สวัสดีครับนี่คือประเทศไทย EP นี้เราจะมาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของเกาะกูด เกาะกูดปรากฏชื่อเป็นครั้งแรก ในเอกสารประวัติศาสตร์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชรัชกาลที่ 1 ปีพุทธศักราช 2325 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ตั้งกรุงเทพมหานคร ครั้งนั้นองค์เชียงสือและครอบครัวได้หลบหนีกองทัพขององค์ไกเชิญเจ้าเมืองกุยเยินที่ยกทัพมาตีเมืองไซง่อนเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่กรุงเทพมหานคร ต่อมาในปีจุลศักราช 1148 หรือพ.ศ. 2339 องค์เชียงสือคิดจะกอบกู้บ้านเมืองครั้นจะกราบทูลลาไปก็เกรง พระราชอาญาด้วยการศึกพม่ายังรบพุ่งติดพันกันอยู่จึงเขียนหนังสือกราบถวายบังคมแล้วหนีออกมาพร้อมด้วยองค์ยวนอีกหลายในครั้งนี้มาแล้วจึงปรึกษากันว่าจะไปพักที่ใดองค์จองจึงว่าไปพักที่เกาะกูดเมืองตราด ในเวลานั้นบนเกาะกูดมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากเท่าใดนักองค์เชียงสือพำนักอยู่ที่เกาะกูดเป็นเวลา1 ปี บริเวณที่องค์เชียงสือพำนักอยู่ก็คือบริเวณน้ำตกคลองเจ้าในปัจจุบันด้วยเหตุนี้เอง จึงเป็นที่มาของชื่อน้ำตกคลองเจ้าน้ำตกอันเลื่องชื่อของเกาะกูด ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ทรงเสด็จเยี่ยมเยียนทุกสุขของราษฎรชาวตราดถึง 12 ครั้ง และในการเสด็จนั้นทรงเสด็จมาที่เกาะกูดถึง 2 ครั้งคือในการเสด็จครั้งที่ 8 ในปีพ.ศ. 2430 และในการเสด็จประพาสเมืองตราดครั้งที่ 12 ในปีพ.ศ. 2450 ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จประพาสเกาะกูดเมื่อปีพ.ศ. 2454 และได้พระราชทานนามน้ำตกคลองเจ้าว่าน้ำตกอนังกกเพื่อเป็นที่ระลึกถึงองค์เชียงสือพร้อมทั้งได้ทรงสลักพระปรมาภิไธยของพระองค์ท่านไว้บนก้อนหิน ซึ่งก้อนหินนี้ยังคงมีสภาพสมบูรณ์ตั้งอยู่บริเวณชั้นแรกของน้ำตกคลองเจ้าในปัจจุบัน เกาะกูดนับเป็นเกาะสุดท้ายของจังหวัดตราดเพราะเป็นเกาะที่มีชายแดนน่านน้ำติดกับประเทศกัมพูชาเกาะกูดนับว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ในจังหวัดตราดรองลงมาจากเกาะช้างเป็นอันดับ 2 ของจังหวัดตราดและเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย เนื้อที่ประมาณ 65,625 ไร่มีฐานะเป็นอำเภอขึ้นอยู่กับจังหวัดตราดห่างจากตัวจังหวัดตราดมาทางทิศใต้ประมาณ 82 กิโลเมตร ห่างจากฝั่งอำเภอคลองใหญ่ประมาณ 40 กิโลเมตรในสมัยอดีตน้อยคนนักที่จะรู้จักเกาะกูดนับแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่อยมาเกาะกูดกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ องค์เจ้านายชั้นสูงเมื่อประพาสชายทะเลตะวันออกมักทรงแวะมาประทับหลายพระองค์ทั้งนี้อาจเป็นผลจากความงดงามของหาดทราย และน้ำทะเลสีใส มรกต ที่ได้รับการขนานนามว่าอันดามันแห่งทะเลตะวันออกเกาะกูด ยังมีน้ำตกหลายแห่ง โดยเฉพาะน้ำตกคลองเจ้าที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเป็นที่ประทับใจของผู้พบเห็นและปรากฏอยู่ในบันทึกการท่องเที่ยวของชนชั้นสูงในอดีตปรากฏเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ ให้ได้เรียนรู้ในเวลาต่อมา ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเกาะกูดเป็นดินแดนของประเทศไทย ที่มีประวัติศาสตร์ มายาวนานหากผู้ใดเข้ามาหวังผลประโยชน์แบ่งปันพื้นที่ให้กับประเทศอื่น นั่นถือว่าเป็นกบฏแล้วบุคคลเหล่านั้น จะไม่มีที่ยืนในประเทศไทย EP นี้ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้ติดตาม และเป็นกำลังใจขอบคุณครับ